พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
ความสำคัญของพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเป็นมรดกทางวัฒนธรรม มรดกทางด้านรูปธรรม งานศิลปะต่างๆที่สืบทอดต่อกันมาในสังคมไทย ส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนา จึงกล่าวได้ว่าพระพุทธศาสนาเป็นมรดกทางด้านรูปธรรมนะครับ มรดกทางด้านรูปธรรมได้แก่ ศาสนสถาน เช่น วัด โบสถ์ วิหาร เจดีย์ โบราณวัตถุ เช่น พระพุทธรูป พระเครื่องนะครับ รวมถึงสถาปัตยกรรมที่นำลักษณะและลวดลายที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนามาประกอบ เช่น พระบรมมหาราชวัง วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วนะครับ มรดกทางด้านจิตใจ มรดกทางด้านจิตใจได้แก่ หลักธรรมคำสอน ประเพณี วัฒนธรรมที่ดีงาม และคุณธรรมต่างๆ เช่น ความกตัญญู ความอ่อนน้อมถ่อมตน การเคารพผู้อาวุโส ซึ่งหล่อหลอมให้คนไทยมีอุปนิสัยที่ดีงาม และมีวัฒนธรรม ประเพณี อันเป็นเอกลักษณ์ของไทยนะครับ พระพุทธศาสนาเป็นหลักในการพัฒนาชาติไทย พระพุทธศาสนาเน้นการพัฒนาจิตใจให้ดีงาม การนำพระพุทธศาสนามาเป็นหลักในการพัฒนาชาติไทย จะต้องเน้นการพัฒนาให้เกิดความเจริญ ทั้งภายในและภายนอก ทั้งการพัฒนาจิตใจให้ดีงาม และการรักษาสภาพแวดล้อมให้ดี ซึ่งเราสามารถนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา มาเป็นแนวทางในการพัฒนาทางด้านกายภาพ และสิ่งแวดล้อม รวมถึงด้านจิตใจนะครับ การพัฒนาด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อม หลักธรรมที่เป็นแนวทางการพัฒนาด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อม มีดังนี้นะครับ ภาวนาสี่หมายถึงการอบรมพัฒนาให้เจริญขึ้นสี่ประการ คือกายภาวนา คือการฝึกอบรมกายให้ปฏิบัติต่อสิ่งต่างๆ ในทางที่ดีไม่ให้เกิดโทษ ศีลภาวนา คือการอบรมศีลให้ตั้งอยู่ในระเบียบวินัยไม่เบียดเบียน หรือก่อความเดือดร้อนเสียหาย จิตภาวนา คือการฝึกอบรมจิตใจให้มีความมั่นคงเข้มแข็ง เจริญงอกงามด้วยคุณธรรม ปัญญาภาวนา คือการฝึกอบรมปัญญาให้เข้าใจสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยปัญญานะครับ ไตรสิกขาหมายถึงการศึกษาเรียนรู้เพื่อให้เกิดการพัฒนาตนและสังคม สามประการคือ ศีลคือการฝึกอบรมกายและวาจาให้เรียบร้อย ฝึกให้อยู่ในระเบียบวินัย สมาธิคือการฝึกอบรมจิตใจให้มีความสงบ มุ่งมั่นในการทำความดี ปัญญาคือการฝึกอบรมตนให้มีปัญญา รู้และเห็นแนวทางแห่งการปฏิบัติที่ถูกต้อง หมั่นแสวงหาความรู้อยู่เสมอ อริยสัจสี่หมายถึงความจริงที่ประเสริฐ เข้าใจต้นตอของสิ่งต่างๆ ด้วยเหตุและผลได้แก่ ทุกข์ ปัญหาที่เกิด สมุทัย สาเหตุที่ก่อให้เกิดปัญหาหรือทุกข์ นิโรธ ปัญหาหรือทุกข์หมดไป มรรค หนทางวิธีการแก้ปัญหานั้น นักเรียนครับ ถ้าทุกคนในสังคมไทยนำหลักธรรมไปใช้ในการพัฒนาตนและสังคม สภาพปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะหมดไป สังคมและสภาพแวดล้อมก็จะน่าอยู่อาศัยนะครับ การพัฒนาด้านจิตใจ สังคมจะน่าอยู่ เพราะคนมีจิตใจที่ดีงามไม่เบียดเบียนกัน หลักธรรมที่ควรนำไปใช้ในการพัฒนาจิตใจคือ หลักโอวาทสามนะครับ หนึ่ง เว้นจากการทำชั่วทั้งทางกาย วาจา และใจ สอง บำเพ็ญความดีสม่ำเสมอ สาม ทำจิตใจให้บริสุทธิ์